เมื่อกี้มึงพวกมึงสับไพ่กันไม่ได้กูถามคำเดียว
กูจะชนะยังไงเนี่ย
กูบอกได้เลยว่า
กูถามจริง
ตอนนี้เครียด
เอาจริงนะในสายตากูนะเห็นแต่ตัวเลขห้าขึ้นไปอะอะ
เออแต่ตากูตัวเลขเหมือนกัน
สองคนนี้โกหกทั้งคู่เลยว่าทำไงดีวะ
กูขอเป็นเจ้านายที่จริงใจ
ครับ
มึงต้องเปลี่ยน
อ่าแล้วผมกับอาร์มอ่ะ
ต้องมีคนหนึ่งเปลี่ยน
เยดโด
คุณต้องเปลี่ยนปะ
พี่ฟังจากผมคำเดียวคำเดียวเลยแบบจริงใจที่สุดว่า
เออว่ามา
เอ้า
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้ยี่มัวแต่ง้างมัวแต่ง้าง
ในสายตาผมนะผมน่าจะไม่รอดว่ะ
โอกาสชนะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเปลี่ยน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 ตอนนี้เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยน
เออใช่ยี่สิบ
แบกไปเลยแบกไปเลย
ตอนนี้เปลี่ยน ตอนนี้เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยน
เออมาเปิดพร้อมกันนะครับ
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
และนี่คือรายการ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ ไม่ทัน
ตบมือยังอ่ะ
และนี่คือรายการ
ทำเป็นเล่น
อะไรยังไม่เรียบร้อยเลย
เราก็ ฉับเฉง
เฉงแค่พูดยังไม่เฉงเลย
ก็สับเฉงไงมันต้องรวบรัดรวบคำไงเออ
อ่าแล้ววันนี้เราอยู่กับเกมอะไรครับ
ไพ่ตอแหล กับเจ้านาย
คนหน้าแปลกคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่ว่าวันนี้บอกเลยว่าไม่มีคำว่าเจ้านายและลูกน้องนะ
อ้าวเอาแล้ว
ได้ได้ได้ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ได้เปล่าได้เปล่า
เฮ้ยทุบโต๊ะเลย
เออทุบโต๊ะด้วย
จำเอาไว้แล้วกัน
ผู้ออกเกมนี้ก่อนได้ไหม
ให้ตอนแรกกฎกติกาเราเป็นไงครับน้องที
เราต้องหาคนที่แต้มสูงที่สุดที่จะรอด
อ่า
ก็คือวันนี้รอดคนเดียว
ใช่ส่วนที่เหลือโดนหมด
อ่าไอ้ที่ว่าโดนเนี่ยคือโดนอะไร
อุ้ยน้ำเอเวอเรสต์
อ่า
เอเวอรี่ก็เหรอ
เออน้ำสี่สิบกิโล
และวันนี้นะฮะถ้าจะมีแต่น้ำเอเวอเรสต์ระดับสี่สิบกิโลเนี่ยมันจะโหดมันจะโหดเกินไป
เดี๋ยวมันจะรุนแรงเกิน
เออเราก็เลยมีของกินแบบกับแกล้ม
เออ
ใช่วันนี้ต้องขอบคุณอ่าไส้กรอกด้วยนะครับผม
จากไหนครับจากไหนจากไหน
จากแบรนด์สักแบรนด์หนึ่ง
อ๋อโอเคถ้าถ้าเป็นไหนสนใจก็เข้าได้
อ่ะแล้วไพ่ต่ำสุดนี่คืออะไรครับ
ไพ่ต่ำสุดคือต่ำต่ำสุด
ต่ำสุด ต่ำสิทธิ์เลยล่ะต่ำสุด
ไพ่ต่ำสุดคือเอดดอกจิก
อ่า
สูงสุดคือคิงโพดำครับผม
อ่า
อ่าโอเค อ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเลยดีกว่า
ไปเลยรออะไรเรา
ไปเลยไปเลยไปเลย สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งฮึบ
ปั๊บ
ว้า
โอ้โห
วโอ้โห
โอเคในนี้ไม่มีในรั้วในวัง
จริง
อืม
ไม่เห็นเลย
แต่ว่ามีคนสูง
คือสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่หกลงไปอ่ะ
โอ้โห
เขาโกหกอันนี้เขาโกหกแล้ว
เอา
เพราะว่าที่ผมเห็นอ่ะมันมีตัวเลขที่สูงที่สุดแต่ไม่มีในรั้วในวังเว้ย
มึงเห็นเหมือนกูป่ะ
โอ้โหหาพวก เฮ้ยตบกันเดียว
หาพวกเอามึงเห็นเหมือนกูเปล่าอ้าว
มึงจำไว้เกมนี้ไม่มีพวกเกมนี้มีแต่คนที่ชนะเท่านั้น
อ๋อโอ้โหยังไงดีวะเนี่ย
ชนะเพียงหนึ่ง
ผมบอกเลยว่าถ้าเทียบกับทีนะพี่เมย์นี่ก็คือก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
อ่าโอเค
อ้าวอ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
ก็รอดอยู่วะ
หล่อหรือเปล่า หล่อจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวรู้
พี่ไม่รู้ของตัวเองนะ หล่อจริงหรือเปล่า
แต่อย่างที่บอกไปเลยเมื่อกี้ผมให้ผมให้ข้อมูลไปแล้ว
เอาส่วนใหญ่แล้วกันส่วนใหญ่ก็ อยู่ในระดับที่แบบ อยู่ในระดับที่แบบมากกว่าห้า
ตางลอกแรกอะดิว
อ้าวเหรอแต่พี่เห็นต่ำกว่าหกลงไปนะ
ใช่ อ่าพี่ปอนว่าไง
เมื่อกี้บอกว่าไม่มีต่ำกว่าห้าใช่ไหม
ส่วนใหญ่มากกว่าห้า
ส่วนใหญ่มากกว่าห้า
ส่วนใหญ่มากกว่า
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่
แต่นี่บอกว่าพูดถึงเลข
ไม่เกินหก
ไม่เกินหกก็แสดงว่าหกกับห้าแค่นี้เหรอบ้ามาจะมีแค่สี่เลขนี้
เฮ้ยพี่เราไม่เชื่อทำไมอะ
บ้านะ
เออ
แล้วกูจะเอาข้อมูลทำไมวะเนี่ยถ้ากูไม่เชื่อสักใคร
อ่ะ ถามถามเจ้านายโอ้ย
ไม่สักคนเลย
เฮ้ย
เมื่อกี้กำลังจะพูดเลยว่าถามเจ้านายเร็วดีกว่าเจ้านายเราน่าเชื่อถือที่สุด
มาเริ่มจับให้เมย์ก่อนเลย
โอ้ยากมากเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
พี่จะเปลี่ยน
พี่เมย์จะ
เปลี่ยนเปลี่ยน
พี่
เปลี่ยนเปล่า
เปลี่ยนเปลี่ยน
จะเปลี่ยนเอาพี่เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเอาความเปลี่ยนเอาความ
อ่าโอเคโอเค
ไอสัตว์แล้วเมื่อกี้บอกว่าอยู่ใกล้ๆกัน
ความอ่ะหยิบขึ้นมาเลยครับสามสองหนึ่งเปิดเลยเปิด
ไปเลยเหรอ
มาเลยมาเลย
เลย
เลย
โอ้โห ไม่เปลี่ยนก็ได้พี่
เออ
ใช่เปลี่ยนไปเท่านั้นอ่ะพี่เมย์อยากวนทางไหนขวาหรือซ้าย
เอ่อไปไทยทีดีกว่า
โอ้
โอเคจบจบที่ผมนะ
ยเฮ้ยเกมนี้แม่งคือแบบเชื่อใครไม่ได้เลยก็ต้องเชื่อตัวเองใช่ไหมกูไม่เปลี่ยน
เออ
เออ
ต้องอย่างนี้ดิวะ
กูไม่เปลี่ยน
ดีมากพี่
โอ้โห หน้าแดงมาเชียว
เป็นยังไง
มันยังไงดีนะ
ข้อมูลในหัวตัวเองเท่านั้น
น้องเห็นเลขพี่แล้วน้องรู้สึกไง
เฮ้ยมึงกลัวเหรอ มึงกลัวเหรอ
มากลัวกลัวกลัว
ไอ้เหี้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเอาแล้ว
เดี๋ยวนะ
เอามาเฮ้ย
เออ
โอ้
เฮ้ย
โอเค
อาพี่อาร์ม
อาร์ม
ผมเหรอ
เออ
ไม่เปลี่ยน
ไอ
เพราะว่าผมเห็นสายตาดิวกลัวไพ่ผมแล้วเมื่อกี้
้
แล้วแต่แล้วแต่พี่เลยแล้วแต่พี่เลย
อะไร
เฮียแต่ว่ามันไม่ค่อยมีข้อมูลทางกูอ่ะกูไม่เปลี่ยน
เออแล้วแต่พี่เลย
เออ
ครบวงแล้วเปิดเลยดีกว่า
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมามา
อุ้ยไวจังอ่ะ
ไวมาก
เออ
กูไม่โดนแน่นอนมา
สาม สาม
สามสองหนึ่งอ๊บ
สองหนึ่งฮึบโอ้ ไอ้เหี้ยกูเฉียดพี่เมย์นิดเดียวเองไอ้
รอดโว้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงต้องโดนเบิ้ล
ไม่มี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 
เอาเนี่ย
สั่งอะไรโพสัวเจ้านายสั่งอะไรโพสัวเจ้านาย
เฮีย
อ่ะ
พี่เมย์รอดไป
โอ้ยโอ้ยมาเกมแรกก็รอดเลยเจ้านายอ่ะเออ
ส่วนที่เหลืออีกสี่คนคนละหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งจอกหนึ่งจอก
เฮ้ยยังไม่ทันเรียนเลย
ตุนตุนเหรอ
น้อยสุดก่อน
หอมหอมหอม
เราจะกินข้าวก็ต้องกินหอมมะลิ
ถูกไหมเออ
เออกินสักทีเถอะ
เออเอา
กินสักทีเถอะ นิ้วมาขึ้นเขากับพี่หน่อยเนาะ
ได้ครับ
เออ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 
เก่งมากครับเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
โอเคเกมแรกเจ้านายก็รอดไป
เออ ตาต่อไปไม่มีเจ้านายลูกน้อง
เออเอาแม่งไอ้สุด
สาม
สามสองหนึ่ง
สองหนึ่งฮึบเอาโห
มา
ทุกคนใกล้กันมาก
อืม
แค่จะต่างกันแค่ดอกเลย
เอ้ยเอางี้ไหมเราจับมือกัน reset ไหม อ่ะ
เอ้ยใกล้ใกล้แบบใกล้ใกล้เลย
ใช่อ่ะเจ้านายจิ้มเลยว่าเจ้านายอยากให้ใครเริ่มก่อน
เดี๋ยวก่อนต้องคุยกันก่อน
ยัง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 
ไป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 ก่อน
คุยกันก่อน
ในนี้มีเนนรู้ในวัง
ที่ผมเห็นมีใกล้ชิดในรั้วในวังประมาณสองคน
ไอ้เหี้ย
อ่า
เบียดเลยอะ
อ่ะบอกแล้วนะว่าเนี่ยสามคนเนี้ยถ้าไม่เปลี่ยนก็คือไม่รอดอ่ะ
อื
พี่ด้วย
ม
พี่ก็ไม่รอด
พี่คือขั้นสูงแล้วนะคือคืออยู่ในเกณฑ์สูงแต่คือพี่ต่ำสุดเท่าที่ผมเห็นเลยแต่ว่ายังไงกูก็ต้องชนะคนเดียว
ใช่
เราต้องเอาคนที่สูงที่สุดออก
มันไม่มีเพื่อนหรือเปล่าตอนเนี้ย
พี่ปอนอยู่เฉยๆก็ดี ไม่ทำอะไรหรอกพี่
กูมือสั่นแล้วนะ
หลอกล่อเอากูอะกูอะ
พี่โอ้
โอ้เอา
ไม่ทันแล้ววะดิโอ้ย
พี่ เฮียพี่เมย์ไม่ได้พูดเลยอ่ะ
นี่ยังไม่ได้บอกพี่เมย์นะว่าพี่เมย์ได้เท่าไหร่เนี่ย
เฮ้ยเป็นไรเดี๋ยวกูเดาเอง
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวกินกูกินได้
อืม เอ อ
ในเมื่อตอนที่แล้วพี่เมย์ได้เป็นคนเริ่มก่อนพี่เมย์ให้ใครเริ่มก่อนครับ
ไอทีครับ
แล้วอยากให้วนทางไหน
<laughs> วนทางนี้
เฮียเหมือนเรื่องมาแล้วอ่ะโอ้
เออ
ย
มาที
ไม่เปลี่ยน
เออตอนนี้ดิวะ
เฮีย
เอ๊ะเอ๊ะทำมาขำทำมาขำ
อ่ะมามาดิวมาเร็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 ว
เออ
ไม่เปลี่ยน
ทีเรา
ไอ้ยาวันนี้เรื่องนี้ดิวะ
เอออย่างนี้ดิ
มึงอะ
เขา จี้ผมมาขนาดนี้ผมไม่เปลี่ยน
เออเออเอาดิวะ
คือด้วยความที่ว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีใครคุยกับผม
เอาดิวะ
อืม
ผมไม่เปลี่ยน
อืมเฮ้ยหรือมันต้องวัดดวงวะกูรู้สึกว่ามันจะยังมันอาจจะยังโดนอยู่อ่ะ
เลยอย่าลืมนะวันนี้หาคนเดียวนะ
มันมีคนเดียวไงเออ
มีคนเดียวที่รอดนะ
เฮ้ยเปลี่ยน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 
อ่
อ้
ยังไง
า
ยังไงมันก็รอดอยู่คนเดียวอยู่แล้วกลัวล่ะ
าวเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย
ความเลยครับความเลยสามสองหนึ่งเปิด
เออ สามสองหนึ่ง ถ้าแม่งมีคนเดียวที่โดนกูว่าเขาเป็นคนนั้นแหละ
เออ มา
เอาเลยป่ะเปิดเลยป่ะ
เปิดเลย
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งฮึบ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เห็นไหมว่าแล้ว
กลัว สิ่งที่เราควรทำคือไซโคคนที่สูงที่สุด
เฮ้ยมีใส่กล่องกันด้วย
ตุนตุนแป๊บตุนแป๊บ
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ยเยอะ
อ่ะเชิญครับเชิญเชิญเชิญ
เอาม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 า
เชิญเอาต่ำสุดก่อนเลยต่ำสุดก่อนเลย
อร่อย
อุ้ยอร่อยด้วย
อร่อย เฮ้ยหัวหน้าเราโคตรเก่งเลยว่ะพี่
มึงก็อวยจังเลยไอ้เหี้ย
ดีดีดี
ทำไมกูเงินเดือนไม่ขึ้น
เอาเทให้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 
เอาละ เก่งนะโอ้
ยอด
อืม
อร่อยวะอร่อยอร่อย
เยี่ยคนลุกเป็นหนังไก่เลย
เป็นแนวดึก
ร้อนดังเชียว
สุดยอดเย้
ไม่ทำ
เก่งมากครับทุกคนเก่งมากเก่งมากก่อนจะไปเกมที่สามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ด้วยนะครับผม
ไปเกมที่สามมาเลย
สามสองหนึ่ง โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหรอ
โอ้กูตายเนี่ยกูได้
ไอ้เหี้ยมีคนสูงจังวะ
สูง สูงทุกคน
ไม่พวกพวกมึงพูดกันสูงสูงกูไม่รู้ไงว่าสูงขนาดไหนปกติไม่เคยเล่นไง
กูเห็น แต่เห็นคนหนึ่งอะต่ำสุด กูเป็นคนโกหก ตอนนี้แม่งต้องชนะคนเดียวไงเหี้ยยาก
ในสายในสายตาพี่เมย์ตรงเนี้ยสูงหรือต่ำ
กลางกลางมันกลางทุกคน
กลาง
กลางเหรอ
เลยเออ
กลางทั้งวงแหละตอนเนี้ยอ่ะ
มันกลางกลางหมดเลย
พี่เมย์ พี่เมย์เห็นดอกสีดำหรือดอกสีแดงมากกว่า
เห็นดอกสีดำมากกว่าครับเออดำเยอะดำเยอะ
เออใน ในในใน
ไม่อะ
ตรงเนี้ยคือดำหมดเลยและและดำดอกสูงทุกคนด้วย
แล้วถ้า เนาะ
เอางี้นะตาเนี่ยมัน
ทำไมมึงจริงจังขึ้นมา
เอา
ตาเนี่ยไม่มีในรั้วในวังเลย
เอางี้ผมถามหน่อยคุณปอน
ครับ
ระหว่างผมกับดิวเนี่ยเลขห่างกันเยอะแค่ไหน
เอาอุ้ยเฮ้ยอะไรจะพูดเลย
มึงรีบเคาะจังอ่ะ
พี่อามพี่อาม
ห่างกันสอง
ผมช่วยฮะเออ
เมื่อกี้
เออ
พูดไม่ได้พูดไม่ได้
กำลังอ้าปากเลย เมื่อกี้คุณชนะคุณเลือกเลยใช้ใครเริ่มก่อน
โอเคพี่มา
พี่เมย์เริ่มก่อนแล้ววนทางนี้
ทำไมมันวนเหมือนเดิมวะ
มันมันต้องอย่างนั้นแหละ
ว่าแล้ว
มันต้องอย่างนั้นแหละ
ใครจะวนทางกูบ้าเปล่า
ผมไม่เปลี่ยนครับ
อ่ะ
ที
ที
กูไม่เปลี่ยน
อ่ะดิว
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เฮ้ย
ไม่เป็นไรโดนกันหมด
เออเนาะ อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
อ่ะเปลี่ยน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 เปิดเปิดเปิด
เปิดเปิดเปิด
ไปเลยปั๊บเอ้า
อ่านน้อยสุดกิน
เฮ้ยไม่ต้องพูดเยอะ อ่ะพี่อาม
ให้ปกติมันไม่เสียงดัง
อ่านว่าไงครับ
สู้นะ
เออ
เปลี่ยน
เอ
ได้
อไป
สามสองมาไป
ปัง
กูอยู่ที่เดียวกับมึง
ตามนั้น ตามนั้นผมพูดตรงนี้เลยนะถ้าพี่อยากจะรอดพี่ต้องเปลี่ยน
เออ
เปลี่ยน
เออสาม สองหนึ่งปึ๊บเออเอาตบมือตบมือให้กับความ
สองหนึ่ง
ยินดีด้วย
โอ้ย
ลาเปิดไพ่พร้อมกันสามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งครับ โอ้โหสามเลยเหรอ
กูว่ากูเปลี่ยนมาสูงแล้วนะแต่กูสู้เจ้านายไม่ได้ว่ะโทษที
ไอ้เหี้ยอันเก่าสูงแล้ว
เออ
อันเก่าก็ส่งแล้วเนี่ย
แต่เจ้านายแต่เจ้านายสูงกว่า
อ่ะให้เติมแก๊สก่อนเติมแก๊สก่อนเติมแก๊สก่อนเดี๋ยวต้องไปวิ่งต้องไปวิ่งต้องไปวิ่ง
เติมแก๊สเติมแก๊ส มันมีระบบแอร์เปิดในท้องปะวะ แบบฟู
อืมใช่ ไม่ไม่
อุ้ยรูปด้วย
ซูมได้ไหมขอซูมได้ไหม
ไอ้เนี่ยขนลุกอ่ะไม่ได้ตอนกินตอนลูกกันเนี่ย
ตอนลูก แม่งเอ้ย
โอ้ยเหี้ยแก้วที่สามแล้ว กูอยากเป็นแบบคนที่กินแค่สองแก้วบ้างอ่ะ
เฮ้ยกินกินกิน
ไม่คุยกับกูด้วย
อิจฉาว่าอยากกินบ้าง
ได้เดี๋ยวกูจัดให้
สามสองหนึ่งฮึบ
สองหนึ่งเฮ้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยวะ
เมื่อกี้มึงพวกมึงสับไพ่กันไม่ได้กูถามคำเดียว
กูจะชนะยังไงเนี่ย
กูบอกได้เลยว่า
กูถามจริง
ตอนนี้เครียด
เอาจริงนะในสายตากูนะเห็นแต่ตัวเลขห้าขึ้นไปอะอะ
เออแต่ตากูตัวเล็กเหมือนกัน
สองคนนี้โกหกทั้งคู่เลยว่าทำไงดีวะ
เอ้าไอ้ที่ผมเห็น
ไม่ไม่แต่ว่ากูขอเป็นเจ้านายที่จริงใจ
ครับ
มึงต้องเปลี่ยนมึงต้องเปลี่ยนยังไงมึงก็ต้องเปลี่ยนเออเปลี่ยนให้หมดเลย
เปลี่ยนคู่เลยกูบอกเลย เปลี่ยนคู่
ใช่ถ้ามึงเปลี่ยนคู่มึงไม่มีทางชนะ
อืม ใช่
อ่าแล้วผมกับอาร์มอ่ะ
ต้องมีคนหนึ่งเปลี่ยน
เยดโดให้ให้
แต่
เออใบใบใบไปแค่เองไปแค่เองเออ
ให้ ให้หินแค่นี้ มึงว่า กูหรือมึงควรเปลี่ยน
ไม่ไม่เอาเอางี้กูมีคำถามเฮ้ยคุณต้องเปลี่ยนปะ
พี่ฟังจากผมคำเดียวคำเดียวเลยแบบจริงใจที่สุดว่า
เออว่ามา
โอ้ยไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัวแต่ง้างมัวแต่ง้าง
ตาที่แล้วพี่เมย์ชนะ
เออเลือกได้เลือกได้เออ
พี่เมย์เลือกเลย
เลือกเลย
ไปมุมนี้ดีกว่าหมุนทางนี้หมุนทางนี้เออ
วันไหนวันนี้นะโอเค ในสายตาผมนะผมน่าจะไม่รอดว่ะเป็นเดียวเปลี่ยนครับเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
เอาอ่ามาไป
คว่ำไว้นะรอบนี้ผมขอให้คว่ำไว้
อ่ะความไว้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 
โอเค อาร์ม
ความไว้อ่าอ่า
ผมมั่นใจว่าไพ่ผมดี
เออ
เหรอ มึงเอาความมั่นมาจากไหน
อ่ะดิว
ผมเปลี่ยน
เออ
เออ
เออเราอย่างนี้ดีวะอ่า โอ้ยิ้มหวานอ่ามามึงมึงต้องเชื่อกูนะเว้ย
ว่าเมื่อกี้พี่บอกว่าเปลี่ยน
กูพูดอะไรไปเมื่อกี้พูดอะไรไปเมื่อกี้มึงต้องเออ
ได้ผมเชื่อว่าเปลี่ยน แล้ว ผมก็เชื่อว่าเปลี่ยน
อะไรวะต้องพูดพี่อะไร
มา
ที่เปลี่ยน
วัดวัดกันเลย
โอกาสชนะมีประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยเปลี่ยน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 ตอนนี้เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยน
ต่อใช่ยี่สิบ
แบกไปเลยแบกไปเลย
ตอนนี้เปลี่ยน ตอนนี้เปลี่ยนตอนนี้เปลี่ยน
เออ
ปิดทุกคนเหลือกูคนเดียวดิ
มาเปิดพร้อมกันนะครับ
สามสอง
สาม
หนึ่ง
หนึ่ง
ปั๊บ
โอ้
โอ้โห
โอ้ ย รอดเว้ย
ขอดูใบเก่ากูหน่อยนะ
เออ
เชิญครับ
โอ้ เฮีย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่ยังไม่โดนสี่แก้ว
ทุกตาเออหลบไปตั้งหลายตา
เออ
ผมโดนสี่แก้วแล้ว
แล้ว
ใช่นี่ก็โดนสีแก้วเหมือนเราอะ
เอ้ยสาม
ที่สาม
สาม
ใคร
รอดตายคนรอด
เอ้ย
ตาเนี้ยตาที่
เอ้ย
นี่ตายที่สี่
สี่ที่เรากำลังจะโดน
น้อยน้อยสุดน้อยสุด
โอ้ใครใครเติมมาเนี่ย
เจ้านาย
เอาไหน
อ๋อขอบคุณครับ
แม่งอยากให้พี่ทีกินใหม่ว่ะเมื่อกี้แม่งโฟกัสหลุด
เฮ้ยบ้านะ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงพี่ต้องรับผิดชอบสิ่งที่น้องพลาด
กูต้องรับผิดชอบ
อ่ะดื่ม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 
โฟกัสยัง
โอ้เรียบร้อย
ไม่เอาโอเคส่งมือกันไปกวดน้ำเลยเมื่อกี้
เย้
เออ
สุดยอด
ถูก
เนี่ยเราสี่แล้วนะ
อืม
เราจะไม่ชนะเลยเหรอ
มันต้องมีคนหนึ่งห้า
เชื่อไว้ด้วย
เอาไปเกมที่ห้ากันเลย
สามสองหนึ่ง
สามสองหนึ่งฮึบ
โอ้
สามสองหนึ่งมา
เฮ้ยมึงหลบมึงหลบตากูทำไม
ไม่ผมอยากให้กล้องเห็นว่าผมได้เลขอะไร
โอ้ยผมอยากให้กล้องเห็นคนที่ไหนเราเนี่ย
คนที่ไหนเนี่ย คนที่ไหน
ไอ้ ตกไหลหมดเลยคนบ้านเดียวกันเปล่า
เออ
แต่ว่าที่ผมเห็นนะต่ำกว่าหกแล้วบอกได้เลยนะว่ารอบนี้จะมีหนึ่งคนที่
ครับ
กินห้าตา
พวกเราเปลี่ยนเนาะ
เออพวกเราเปลี่ยน
อ่ะแต่แต่ผมกล้าพูดเลยว่าตอนกับดิวเนี่ยต้องเปลี่ยนแหละเพราะไม่งั้นก็สู้เจ้านายไม่ได้
เจ้านายก็ต้องเปลี่ยนพี่ก็ต้องเปลี่ยน
อย่างที่กูบอกเมื่อกี้มันจะมีหนึ่งคนที่โดนห้า
มีคนเดียวด้วยสัตว์
แต่ว่าถ้าถ้าเปลี่ยนปุ๊บจะเป็นสองคนทันทีเฮ้ย
เอาหมดเวลา คือพวกกูสองพวกกูสามคนยอมโดนสี่
เออ
อ่า
กูไม่ยอมกูไม่ยอม
เอาไป
กูไม่ยอมกูไม่ยอม
เมื่อกี้ผมได้กินคนแรกฮะ
ครับ
อ่าผมเริ่มที่พี่เมย์เลยครับ
โอเค
แล้ววนทางไหน
แล้ววนไปทางอ่าทางทางนี้ทางนี้ทางผมทางผมทางผมดีกว่าทางผมดีกว่า
อ๋อโอเค ทีคนสุดท้าย
เอออ่ะผมขอเปลี่ยนผมขอเปลี่ยนแล้วกันเพื่อความ
เออทางผมดีกว่า
อ่าพี่เมย์เปลี่ยนยังไม่ต้องเปิดนะครับยังไม่ต้องเปิดยังไม่ต้องเปิด
สนุกเพื่อความสนุก โอเคโอเคโอเค
ผมไม่เปลี่ยนเว้ย
เอ้
เฮ้
ยไอ้เหี้ยแมนแมนจัด
ย
พี่อา
ผมเหรอ
ทำไมมึงเศร้าจังวะ
ผมเปลี่ยน เพราะผมไปลุ้นว่าเผื่อผมจะรอด
เอาเร็วจัง
ทำไม่ทันทั้งตัวใช่ไหม
ผมเปลี่ยน
บอกแล้วนะจะมีหนึ่งคนที่โดนห้า
ผมไม่เปลี่ยน
เอาไม่เปลี่ยนนะ
ไม่เปลี่ยน
เอาทีว่าไงครับ
เขาบอกว่าจะมีคนเดียว
ที่โดน
ที่โดนฉะนั้นอ่ะกูไม่เปลี่ยน
เออ
พวกเราเปลี่ยนเนาะ
เออพวกเราเปลี่ยนเออพวกเราเปลี่ยน
พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน
สาม
เอาไปเลยเหรอ
หนึ่งฮึบ
เย้
ไปเก่านะ
เฮ้พี่เมย์ก่อนเลยครับเดี๋ยววนวนทางนี้
เออ
ครบห้าตาแล้วสินะ
เอามึงรีบถอดจังอ่ะ
ผมอยากกลับบ้าน
โอ้ยโอ้โห ดูแบบหนังไก่ชัดๆ
หมดพอดีเลยว่ะเย้ เอาเป็นว่าเราก็จบไปแล้วทั้งหมดห้ารอบนะครับผมก็อ่าคลิปวันนี้ก็มีเจ้านายมาร่วมเล่นด้วย
เย้
นะฮะก็ปกติเราจะให้พี่เมย์แบบว่าดูคอนเทนต์เราตอนที่เราโพสต์ไปแล้วไงพี่เมย์จะไม่ค่อยมาเห็นเราตอนถ่ายอะไรพวกนี้อยากถามความรู้สึกพี่เมย์หน่อยว่าเห็นน้องๆทำงานกันแบบ
อย่างเงี้ยรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกยังไงบ้าง
ทุกคนตั้งใจทำแล้วก็หวังว่าคนดูจะชอบเนาะใครคิดว่ามีคอมเมนต์อะไรอยากจะให้เราทำอะไรให้มันดีขึ้นเนี่ยบอกมาได้เลยเราจะช่วยๆกันพัฒนาให้มันดีขึ้นขอบคุณมากครับ
ก็ถ้าใครชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้เกมสนุกสนุกแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องสุขุมมิตรของเราไปด้วย
ขอบคุณมากครับ
คลิปหน้าจะเป็นไรติดตามไปด้วยแล้วเจอกัน